ไม่ดูพอขึ้นมาแม่งพอขึ้นมาแม่งกดหยุด เดี๋ยวไม่ได้โดนมา ไม่ได้ขึ้นมา ดูลงยาโดนให้หน่อยดิ เริ่มมาครับ ครับทีนี้เราขึ้นมาถึงยอด พระพุทธบาทลิ่นถิ่นแล้วนะครับแล้วดูบรรยากาศหมอกด้านหลังครับผม ดู ครับ เป็นยังไง
สุดหูสุดตาเลยครับ
อย่างสวยครับอย่างสวย สวยมากครับครับ
เหินฟ้า
กลางแขน โอเคครับ หนึ่งสองสามโบ
มัน มันสุดๆอ่ะ หนึ่ง เพราะว่าความปกพร่องของคุณจะทำให้เราพามาถึงที่นี่
แต่ผมว่าตอนนี้คนที่สบายใจสุดคือพี่ต๊อบแล้วพี่
เออโหพี่หมูขึ้นมาดูนี่สิ นี่คือ ความสุขและความสงบที่แท้จริง สวยงามมาก รอยพระพุทธบาทลิ่นถิ่น มีโอกาสเชิญมานะครับ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีของเรา
โอเค เยี่ยม
โอ้โห
ดูบรรยากาศ
เป็นไง มันเหมือนแม่ดูดูภูเขานั่นนี่นะ
นี่
เหมือนมันอยู่ใน คนละโลกอ่ะนะ
ขนาดนี้
รู้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในดินแดนของหิมพานต์ ครับผม แต่อย่างนี้นะ
เนี่ยพี่หมูสุดยอดตรงเนี้ย
เออ นั่นเลยโอ้โหนี่ตรงนี้เดินเข้าไปได้ นี่เดี๋ยวมาถ่ายเลย สามสอง
เอเวอเรสต์รู้จักเหรอวะ
ดูสารคดีมา เอ๊ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ พี่ติ๋ง เรามาไกลมาก
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพ
เยี่ยมมาก
ว้าจะปวดหำแล้วเนี่ย ทางเหนือน่าจะสวยกว่านะพี่ดาว
นี่ หาเรามั้งเด็
บอกนะบอก
ดาวมองไปข้างนอกครับ ดีมาก
ว่ามันต้องตั้งนิ่งๆเลยไงเพื่อให้หมอกมันไอ้เนี่ย ครับผมลองดูดิ มันมีมันมีแบบลื่นเล่นๆด้วยเหรอพี่
คือสถาน
เดี๋ยวขอผมบ้างนะ
เดี๋ยวรอตรงนี้ เดินลงไป
อ่า ถ้าไม่กล้าเราแค่จะลื่นล้ม ต้องไปล้างตีนกัน
Adventure
แอบถ่ายเรา อยากสวยสวยโอเคโอเค
มาทำบุญด้วยกันนะครับ
รองเท้า อุ้ย เท้า
ฝั่งกูต่อ ไปยืมตัดต่อมั้งครับ พี่ดาวขอบคุณครับพี่พี่ดาวทิ้งไปเลยก็ได้ครับ
นี่ ผมเพิ่งซื้อมา <laughs> เฮ้ยดูดิ
ใส่รองเท้าผ้าใบวิ่งตาม หมอกไปเรื่อย
<laughs> โอ้ยตรงนี้สวยว่ะพี่โอ้ดูดิ
เฮ้ยมีบ้านตรงนี้ด้วยนะ
พี่